หนูไม่เคยกลับเท้าพ่อเลย อยากกลับเท้าในชีวิตหนู เพื่อแบบ อย่างน้อยแกยังมีหนูกับน้องนะ แล้วก็มีหลาน พ่อไม่ได้ พ่อยังมีพวกหนูอยู่
สรุปว่าวันนี้ เรา เหมือนจะมาผิดที่ด้วย ผิดพื้นที่ที่อำนาจตำรวจเขาสามารถทำได้เหมือนวันเนี้ย หนูแดงอ่ะเขาให้ปากคำเบื้องต้นจากการสอบถามของตำรวจนะเขาบอกว่าเขาเจอพ่อครั้งสุดท้ายเมื่อปี 49 แต่คราวนี้พยานที่เราพามาก็คือ พี่สะใภ้ของพ่อทวีเนี่ยเขาให้ข้อมูลปีไม่ได้มันก็เลยเกิดการเปรียบเทียบไม่ได้ว่าใครเจอก่อนใครเจอหลังเพราะฉะนั้นก็เลยต้องยึดคำของหนูแดงเป็นคำให้การแบบครั้งล่าสุดที่เจอพ่อเมื่อปี 49 อะไรอย่างเงี้ยที่ระยองเพราะฉะนั้นตรงนี้คือพนัสนิคมชลบุรีเขาก็เลยไม่มีอำนาจหน้าที่ในการดำเนินการต่อให้ เพราะฉะนั้นก็เงิบกันไปนะจ๊ะวันนี้ทำอะไรไม่ได้ อาจจะต้องวันใหม่นะครับไปที่ระยอง พาเขาไปแจ้งความทีหนึ่ง มาก่อนให้กำลังใจอีกที เดี๋ยวเต้ยช่วยให้เต็มที่นะไม่เป็นไรยังไงก็มีเต้ยอยู่ข้างๆ อาจจะตกใจการคุยได้ละมั้ง
ก็เขาลาป้าเขาอย่างนั้นเขาก็รู้เขาก็เลยคิดว่าน่าจะร้อนเพราะแบบ
อ๋อ ป้าอย่างน้อยก็มีป้าให้กำลังใจเนาะ
ใช่เพราะป้าให้กำลังใจไงเพราะปกติอาจจะไม่ค่อยได้มีใครให้กำลังใจเยอะไง เขาตกใจ อารมณ์
ไปเดินทางกลับกันก่อนแล้ววัน อื่นเดี๋ยวเต้ยโทรมาหาเดี๋ยววันไหนเราไประยองไปแจ้งความอีกทีนึงเนาะโอเค สิ่งที่เต้ยกำลังจะมาบอกวันนี้ก็คือ ไม่มีใครรู้ว่า พ่อหายไปไหนตอนนี้
ค่ะ
สวัสดี
สวัสดียังไงสวัสดีก่อนนะ เดี๋ยวเอาไปเอาของก่อนนะคะ
ได้ เดี๋ยวพาพี่หนูแดงไปแจ้งความที่ระยองนะครับ
วันนี้ทำบุญก็อธิษฐานให้ครอบครัวหนูให้แม่ แล้วก็ลูกชาย ลูกสาว แล้วก็ตัวหนู ก็ให้ ที่ทำบุญก็นึกถึงพ่อคนแรกเลย แม่ แล้วก็ปู่ย่าลุง แล้วก็ตัวลูกชาย ลูกสาวหนู แล้วก็ตัวหนู
ครอบครัวทุกคน
ใช่
นึกถึงคุณพ่อยังไง
ก็บอกว่าถ้าสมมติถึงพ่อไม่อยู่ ขอให้ได้รับบุญกุศลนี้ที่หนูได้ทำไปด้วยนะ มีกับข้าวผลไม้ด้วย ค่ะ คือแบบ เตรียมใจละ แต่ถ้าถึงตอนนั้นไม่รู้ว่า จะทำยังไง
คำตอบมันจะเป็นยังไงเนาะ
ค่ะ
ทีมงาน จะทำได้ดีที่สุดและมากที่สุดเท่าที่จะช่วยเคสของพี่หนูแดงได้ก็คือ ความหวังสุดท้ายของเราอยู่ที่กระบวนการของเจ้าหน้าที่ละ เดี๋ยวเราไปแจ้งความไว้ มีอะไรเพิ่มเติม
น่าจะจบกระบวนการที่ระยองแล้วแหละที่เหลือก็รอขั้นตอนต่อไปนะ
เป็นไงบ้าง ฮะ
ทำเรื่องแล้ว
ทำเรื่องแล้ว
รอ
ตำรวจแค่ลงบันทึกประจำวันให้ใช่ปะ
ใช่จ้ะ
โอเค แล้วก็เดี๋ยวเขาก็จะส่งเรื่องไปให้ หน่วยงานที่เกี่ยวข้องเนาะแล้วก็เบื้องต้นเขาเช็คประวัติ คดีอาญาให้แล้วเนาะไม่มี
อืม
ก็เดี๋ยวเขาส่งเรื่องให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้องให้แล้วก็เขาจะติดต่อมาไม่ทางเต้ยก็ทางพี่หนูแดง
ค่ะ
โอเคสบายใจเนาะอย่างน้อยๆวันนี้ก็มีตำรวจเข้าใจเรา
สบายใจละ ใช่ค่ะ
อย่าลืมไปซีหลอกไว้ใบแจ้งความเผื่อเก็บไว้
เดี๋ยวรอคำตอบจากทางหน่วยงานที่เกี่ยวข้องหลังจากที่ตำรวจประสานให้เรานะครับแล้วก็รอดูคำตอบหลังจากนี้เนาะอันนี้ก็จะเป็นทางออกที่ดีที่สุดในการตามหาคุณพ่อทวีให้พี่หนูแดงนะครับ ความหวังเล็กน้อย ก็อาจจะมีปาฏิหาริย์ได้เนาะอย่างน้อยขอให้ได้คำตอบแต่ถ้าไม่ได้คำตอบก็เราทำดีที่สุดแล้วคิดอย่างนี้ก็แล้วกัน
ใช่ ค่ะ
โอเคได้เป็นกำลังใจให้เดี๋ยวไปส่งกลับที่บ้าน
หนูอยากเจอพ่อ เพราะหนูความจำหนูเลือนรางไปเลยว่าหน้าตาพ่อหนูเป็นแบบไหน
ตอนนี้อยู่ที่ มูลนิธิสว่างพรกุศลแล้วนะครับ มูลนิธินี้เนี่ยเขาจะเป็นมูลนิธิที่ ค่อนข้างใหญ่นะครับใน จังหวัดระยองนะครับเราก็ได้ประสานมาแล้วเดี๋ยวให้พี่เมย์มาเล่าให้ฟังว่าประสานมาว่ายังไงพี่เมย์มาเล่าให้ฟังหน่อยดิ เมื่อวานพี่ติดต่อมาที่นี่
อือฮึ
ยังไงนะ
ก็ขอเบอร์จากพี่นักข่าวที่เนี่ยแหละ แล้วก็อยากได้ข้อมูลแต่ละสุสาน
อืม
แล้วก็ไล่ดูแต่บางที่เขาก็ล้างป่าช้าไปแล้วเนาะมันก็จะเคลียร์ศพไร้ญาติเก่า แต่โชคดีที่ได้เบอร์พี่พรชัยมา ก็เลยแกก็บอก
ที่นี่ที่ใหญ่ที่หนึ่งในจังหวัดระยอง
ก็อาจจะเป็นที่ใหญ่ที่หนึ่งของระยอง ก็เลยได้ลองสอบถามข้อมูลบ้าง แกก็บอกโอเค ถ้าสมมุติมันมีการที่โรงพยาบาลต่อให้คนนั้นไม่มีประวัติในโรงพยาบาลแต่โรงพยาบาลต้องมีชื่อเนาะชื่อนามสกุลของคนไข้หรือว่าเสียชีวิตที่โรงพยาบาลเขาก็จะส่งให้มูลนิธิเอามาฝัง เต็มที่หน้าหลุมก็จะมีชื่อนามสกุลเขาบอกเขาก็ยังพอมี list อยู่ แต่ว่า อาจจะต้องใช้เวลาค้นหาเนี่ย สักระยะหนึ่ง แต่เขาบอกว่าช่วงสักปี47 48 49เขาก็ยังพอมีบ้าง แต่ว่าถ้าหลัง52เนี่ยเอกสารก็น่าจะมีคือเขาน่าจะบันทึกเป็น เอกสารไว้อะว่ามี
เป็น list ไว้อะไรเงี้ยนะเป็นศพไร้ญาติ
list ไว้ อาจจะต้องไปหาดู
โอเค อันนี้เราต้องไปหาใคร
เดี๋ยวไปติดต่อกับพี่เสมียนเขาชื่อคุณเดีย
ประสานเรียบร้อยแล้วเดี๋ยวไปสุสานกัน
ตรงไหนที่เป็นที่ฝังศพ
ศพไร้ญาติอะ
ที่ตรงนู้นเดี๋ยวพี่เดชจะพาไปเราไหว้
อ๋อว่าให้ไหว้แปะกงก่อนโอเค
เจ้าซะก่อนเออใช่ใช่
ได้ได้
ได้
ไหว้เจ้าสถานที่ซะก่อนยกมือไหว้หรือจะจุดธูปไหว้ก็ได้นะคะ
ครับ
ได้จุดธูปไหว้เลยก็ได้
โซนใหม่กับโซนเก่า
อันไหนคืออันนี้คือโซนอะไร
ใช่ค่ะโซนเก่าโซน
นี่คือโซนเก่าเหรอครับ
ศพไร้ญาติใช่ค่ะ
พี่เดีย
ฮะ
ไม่มีชื่อเหรอ
ไม่ค่ะ
อันนี้คือเป็นนิรนาม
รายญาติค่ะเราจะมีแฟ้มประวัติไว้ค่ะ
อ๋อแต่ว่าไม่ปักชื่อไว้หน้าหลุมเหรอ
อ๋อ
ไม่ค่ะไม่ค่ะ
มีปักแค่ตัวเลขหลุมนี้เราก็จะรู้เลขนี้แล้วก็ไปดูใน list รายชื่อ
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ บอกว่า แถวที่หนึ่งหลุมที่ห้าอะไรอย่างเงี้ย
ที่ใหม่ไม่ต้องไปก็ได้พี่เดีย
จ้าไม่เป็นไร
เพราะว่ามันมีแค่เลขเนาะ
จ้า
มีแค่เลขอ๋อทีนี้มันก็จะกลายเป็นเหมือนที่พี่เดียบอกคือจะมี list รายชื่ออยู่แล้วสมมุติห
จ้า
ลุมหนึ่งเป็นชื่อ
แถวที่หลุม
อืม
ใคร
จ้าจ้า
อ๋อ
อ๋อแต่ว่าหลุมเนี่ยก็เหมือนเวียนกันไปพอของคนนี้เคลียร์ก็จะเคลียร์หลุมหนึ่งแล้วหลุมหนึ่งก็จะ
จ้า ก็เคลียร์กันไป
อืม
เปลี่ยนชื่อชื่อศพใหม่
จ้า จ้าขุดศพออกไปก็จะมี
แล้วอย่างนี้ก็ต้องทุบใช่ไหมพี่เวลาถ้าสมมุติจะเอาไปทำพิธีทำบุญให้อย่างเงี้ย
ก็ ถ้าทำบุญให้มีพิธีล้างป่าช้าเราก็จะยกซองออกค่ะก็จะมีเรียกเป็นฝาค่ะ
อ๋อเปิดฝาแล้วก็
เปิดฝา ใช่
อืม
แต่ว่าก็น่าจะภาวนาใหม่
อืม
เก่งมากๆเลย
ความหวังต้องอยู่ที่แมนนวลของพี่เดียแล้วล่ะ
พี่เดียก็จะพยายามหาให้ดีที่สุดเลยค่ะจะช่วยกันทำบุญไง
ทำกุศลร่วมกันบุญร่วมกันใช่พ่อลูกเขาแบบอย่างน้อยได้คำตอบ
ใช่ใช่ ใช่อย่างน้อยได้คำตอบ
ใช่ใช่
แต่พี่เดียเขาก็อยากให้เขามีชีวิตนะ
เนาะ
ครับเนาะ
อืมใช่อยากให้
นั่นคือที่สุด
จะ
มีชีวิต
แล้วล่ะ
ยังเล่ร่อนอยู่ที่ไหนก็ขอให้ยังมีชีวิตนะแต่ทีนี้มันก็อาจจะยากแต่ก็ยังมีชีวิตอยู่
ใช่ ใช่ค่ะแล้วก็พยายามเนาะ
จ้ะ
บางคน40-50 ปียังเจอเลย
ครับ
ใช่ใช่
เออเขาอาจจะมีชีวิตอยู่ก็ได้ เขาก็ไม่รู้นะให้กำลังใจเขาไว้ก่อน
งั้นต้องรบกวนพี่เดีย ครับ
<laughs>
ขอให้น้องเจอพ่อ
ครับ
ความหวังวันนี้ก็คือ เราได้แค่มาดูเนาะเพราะว่าตรง เขาเรียกว่าอะไรอะตรงหลุมฝังนะครับผมเขามีแค่ตัวเลขเท่านั้นแล้วก็มันก็จะไปเชื่อมโยงกับข้อมูลที่มันเป็น ปกตืนของ ของมูลนิธิอีกทีหนึ่งว่าหลุมหมายเลขนี้ชื่ออะไร1 2 3 4ชื่อนี้ชื่อนี้ชื่อนี้อะไรเงี้ยถึงจะระบุตัวตนว่า ถ้าเป็นศพที่ไม่มีญาติแต่มีชื่อเนี่ยเราก็จะระบุได้อีกทีนึงแต่ว่าถ้าเป็นศพแบบนิรนามไม่รู้ที่มาเลย มันก็จะ ไม่รู้เลยจริงๆสุดความสามารถอะไรเงี้ย แต่ท้ายที่สุดแล้วนะครับก็ หวังให้เขามีชีวิตดีกว่าที่จะมาอยู่ตรงนี้นะครับแต่ยังไงเดี๋ยวเขาใช้เวลาประมาณ1อาทิตย์เพื่อที่จะยืนยันได้ว่าทวี เทียมสาคนนี้เนี่ยนะครับถ้าเป็นศพนิรนามจริงๆแล้วก็ถ้ามีชื่อเนี่ยก็ ถ้ามีอยู่ตรงมูลนิธิของเขาในความรับผิดชอบของพี่เขาเขาก็จะแจ้งเรากลับมา แล้ววันนั้นเราก็จะมาแจ้งคำตอบกับพี่หนูแดงอีกทีนึงแต่ถ้าไม่มีหมดแล้วไม่มีไม่อะไรก็จำเป็นต้องทำใจได้อย่างเดียวนะครับ แวะมาหาแป๊บเดียวไม่ถึง 5 นาที มีอะไรมาให้
ค่ะดีหรือค่ะร้าย
เขามีของมาให้
มีของมาให้มีของมา
ค่ะ
<laughs> เอาเก็บเอาอยู่ในรถอ่ะข้างหลังเนี่ย เอารถล็อก
ข้างหลัง ค่ะเนี่ย
ได้อยู่กับคุณพ่อได้เห็นไหม มาอยู่เฟรมเดียวกันเหมือนกันเลยนะ เจ้าหนูดีไม่หันมองกล้องไง เต้ยแวะเอามาให้แค่นี้แหละ
อ๋อ
เป็นกำลังใจให้เล็กๆน้อยๆครับ
ขอบคุณมากค่ะ
ตอนนี้เต้ยก็กำลังตามเรื่องให้เรื่อยๆอยู่
ค่ะ
ทั้งคนเร่ร่อน ทั้งศพนิรนาม ไม่รู้ว่าเราจะได้คำตอบแบบไหนหรืออาจจะไม่ได้คำตอบเลย
อยากเจอพ่อ เพราะหนูความจำหนูเลือนรางไปเลยว่าหน้าตาพ่อหนูเป็นแบบนี้ ค่ะ
มีเรื่องจะปรึกษา
ค่ะ
มีลูกจะตามหาพ่อแต่ว่าทีเนี้ยเบาะแสของพ่อคนนี้อาจจะต้องมาปรึกษาข้อมูลกับเจ้าหน้าที่ที่นี่
อ่าฮะ
เต้ยเล่าให้ฟังอย่างนี้ก่อนว่าคือเต้ยจะมาตามหาพ่อให้น้องคนนึง หนึ่งที่ที่เราจะไปได้ก็คือเจ้าบ้านของบ้านเลขที่หลังนี้แหละหมู่ที่8ตำบลหนองปลืออำเภอพนัสนิคมจังหวัดชลบุรี สวัสดีครับ ใช่คนนี้ปะ
เออ ใช่ นี่ก็พ่อเขา
เราไปยืนยันตัวตนมาแล้วว่าพ่อของหนูแดงเป็นใครซึ่งก็คือคนนี้จริงๆ สิ่งที่เต้ยกำลังจะมาบอกวันนี้ก็คือ ไม่มีใครรู้ว่าพ่อหายไปไหนตอนนี้